คุณยายทั้งสอง
เก็บหมื่นนะเจ้า
มาเก็บบ่ามื่นนะเจ้า นี
เออ่
แม่นทั้งนั้นเลย
เออ เออ เก็บหมื่น
นี่
เอาไว้ไปตากแห้งไปโบ๊ะ
นะเจ้า เยอะแยะมากมาย
อีกแหวดสวนกันนะแหวดสวนนี่ก็ย้ายก็แหวดสวนนี่แล้ว
เก่าตรงโบสนั่นเจ้า อืม
หน้าไปก่อน
ถึงนั่นเลย แกนไปอีนะเจ้าเนาะ
อืม
เนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่า เปลือกมันมันเน่าแล้วมันก็จะเป็นนุยอะเจ้า เป็นแกนเราก็ไปโบ๊ะ โบ๊ะตั้งไหนมัน <laughs> หนึ่ง เนี่ยเจ้า โบ๊ะหมื่นเจ้า
โอ้มันเจ้า
โบ๊ะบ่หมื่นโบ๊ะหมื่น เออ
ลงแต่ไม่ใช่โป้นี่เหมือนกัน
คุณยายโบ๊ะหมื่น เออ
งามงาม
งามขนาดเลย
เอองามค่ะเลยลูกตามใหญ่ๆตัวเอง อ่ะ อ่านี่นะ เด้อ
อืมงามขนาดเลย โอ้สวยงาม